สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ วันนี้แอดมินมีความภาคภูมิใจมาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ เมื่อ FIVB ได้เลือกนักกีฬานะครับจากประเทศไทยนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับการเตรียมทีมเพื่อลุยมหกรรมชิงแชมป์โลกนะครับ โดยวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกจะทำการแข่งขันวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ FIVB เลือกเพียวอัจฉราพรคงยศครับ ตัดคลิปทำเป็นไฮไลท์เมื่อทำการแข่งขันกับชาติต่างๆใน VNL สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา โดย FIVB ได้บอกว่าอัจฉราพรคงยศตัวตบหัวเสาสุดมหัศจรรย์ที่เสมือนมีปีกสุดมหัศจรรย์ของทีมชาติไทยนะครับ ผู้เล่นหัวเสาตัวหลักของทีมชาติไทยมีซึ่งเพียวอัจฉราพรคงยศมีบทบาทสำคัญมากๆในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนี้ แล้ว FIVB ก็นำคลิปของเพียวนะครับมาให้ทุกคนได้รับชมกัน ซึ่งก็จะมีคอมเมนต์จากชาวไทยและก็คอมเมนต์จากชาวโลกมากมายนะ ต่างประเทศมากันเพียบ เอฟ ซี อัจฉราพรเพียบเลย นอกจากเพียวอัจฉราพรคงยศนะครับ ก็ยังมีเรื่องราวของบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีอยู่ด้วย คลิปก็อยู่ในช่องนะครับ เลื่อนดูกันได้ แอดมินรู้สึกภูมิใจเหลือเกินครับ ที่ณตอนนี้เนี่ยนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของไทย ชาวต่างชาติให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และพวกเธอเนี่ยอนาคตไกลอย่างแน่นอนครับ เป็นกำลังใจให้เสมอและตลอดไป นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ หากมีข่าวสารอะไรใหม่ๆก็จะมาเล่ามาอัปเดตอีกครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ